เอ้า ที่รักทางนี้ครับ
พวกคุณรู้อะไรไหม ผมตกหลุมรักแฟนของเพื่อนสนิท
ขอโทษนะ ฉันมาช้ารอนานไหมคะ
แหมถ้าคุณไม่แต่งหน้าผมว่าก็คงไม่ช้าหรอก
คุณก็แซวจัง
เออนี่ผมลืมแนะนำเลยเนี่ยโจเพื่อนสนิทผมเองโจนี่แนทแฟนฉัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย นี่บาสแกนี่ก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย มีแฟนสวยขนาดเนี้ย
นายก็แซวแรงเกินไปเดี๋ยวแฟนฉันก็เขินแย่หรอก
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะโจ แล้วนี่ โจไม่ได้พาแฟนมาด้วยเหรอคะ
แฟนเฟิร์นอะไรไอ้โจ้มันติดไม่มีแฟนง่ายๆหรอก ที่รักเดี๋ยววันเนี้ยผมพาคุณไปกินกุ้งเผาของโปรดคุณดีไหม
น้ำมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฉันหิวแล้วว่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านประจำกันดีกว่า
เออไปดิไปหิวเหมือนกัน
ที่รัก
เอ้าที่รัก มาที่นี่ได้ไงเนี่ย
เซอร์ไพรส์ไง นี่เขาทำของโปรดที่รักมาฝากด้วยนะ
เฮ้ย เบื่อจังเลยคนมีความรักเนี่ย ฉันคงต้องไปกินข้าวคนเดียวอีกแล้วมั้ง
โหเสียใจด้วยนะเว้ยเพื่อนวันนี้คงไม่ได้แล้วแหละไว้วันหลังเนี่ยฉันเลี้ยงชดเชยแกย้อนหลังนะ
ได้ดิ ไม่มีปัญหา
ไปกันเถอะที่รัก
สิ่งที่สวยงามที่สุด จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป เฮ้ย ฉันเจ็บขาว่ะ แกเล่นไปก่อนเลยนะ
อันนี้โจกินน้ำก่อนสิ
ขอบคุณนะ เออได้ข่าวว่าคุณไม่สบายหายหรือยังอะ
อ๋อ ดีขึ้นแล้วล่ะ
แล้วแผลที่หัวคุณ
อ๋อ แผลที่หัวมันเป็นแผลเป็นนานแล้วอะตอนนั้นฉันเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วล่ะ ที่รัก เหงื่อคุณออกเยอะแล้วนะ
เฮ้ยบาสฉันซื้อของมาฝากแก
แต่งงานกับผมนะ
แต่งค่ะ อ่ะโจ้
เอ้า ไอ้โจ้ มาไม่บอกวะแล้วยืนเหม่ออะไรเนี่ย
ฉันซื้อของมาฝากแก
ขอบใจมากนะเว้ยเพื่อน เออฉันมีอะไรจะบอกแกว่ะ
อะไรอะ
แนทเขายอมแต่งงานกับฉันแล้วนะเว้ย เอ้าแล้วนี่แกเป็นไรเนี่ย
ฉันก็ตกใจไง แต่ ฉันดีใจกับแกด้วยนะเว้ย เนี่ยแต่งเร็วกว่าฉันอีก
ว่าแต่แกเหอะ แกก็รีบหาเจ้าสาวเร็วๆได้แล้ว
เออน่ะมันก็เรื่องของฉันน่ะ แกก็ รีบไปหาว่าที่ภรรยาของแกได้แล้ว
งั้นฉันไปก่อนนะเพื่อน ไว้เจอกันยังไงก็ขอบคุณสำหรับของนะ
เอ้ย ฉันขอให้ ชีวิตแกต่อจากนี้ มีความสุขมากๆนะเว้ย
ทำอะไรเนี่ย บาสนี่มันนาฬิกาของโจ้นี่
อ๋อพอดีวันก่อนผมยืมมันมาน่ะเลย ลืมคืนมาเลย
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปคืนเขาพร้อมกันก็ได้
เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนนะยังไงผมฝากคุณเอานาฬิกาไปคืนโจ้ก่อนนะ
ได้ค่ะรีบตามมานะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณ เอาการ์ดแต่งงานของเราไปให้โจ้ด้วยสิ
มาแล้วมาแล้ว คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ คุณไม่อยู่เตรียมงานแต่งเหรอ
อ๋อ เรื่องงานแต่งฉันฝากคนเขาดูแลไว้แล้วน่ะ
แต่คุณมีธุระอะไรหรือเปล่า
นี่นาฬิกาของคุณค่ะ บาสฝากให้ฉันเอามาให้ แล้วก็อันนี้การ์ดเชิญงานแต่ง
ขอบคุณมากเลยนะ ที่อุตส่าห์เอามาคืนนะแล้วก็ยังมาเชิญผมด้วยตัวเอง เข้ามาข้างในก่อนสิเดี๋ยวผมไปเอาน้ำเย็นๆมาให้
ค่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามเป่าหน่อยแล้ว
ฉันทำข้าวกล่องของโปรดมาฝากคุณด้วย
นาฬิกาที่โจ้อยากได้นี่ชอบมากเลยอ่ะ
โจ้
แพท